อ้าว มาเอาในกล่องน้องสิ แล้วกลับไปที่ตัวเองซะ เจ้าจงกลับไปที่ฐานตัวเอง ไม่งั้นโดน กลับไป กลับไป ชั่ว เย่ สอง หนึ่ง เอ้ย P O I C E อะไร อ้าวไม่ใช่แล้ว มาเลย พร้อมยัง นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ยิง ยิงพระอาทิตย์เลย อยู่นี่ไง โอเคน้องจะยิงมั่วๆเลยแต่น้องไม่ยิงแรงแน่นอน โอเคน้องน้องจะยิงดีๆ ชึบ ชึบ เนี่ยนี่คือการยิงของคชานะเนี่ย เนี่ยยิงไปกระโดดไปเนี่ยนี่คือการยิงของคชา ชึบเอือ ไม่ใช่ละ อ่าการยิงของคชา อุ๊บ อุ๊ย
เนี่ย ทำไมฟุกมันแปลก
ฮะ
มันยิงมาโดนตรงนี้แล้วมันพี่ก็ตายอ่ะ
อ๋อ น้องก็โดนยิงอยู่ดีๆแล้วไม่ใช่เหรอ มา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  เลยหัว เอ้าสี่ตอนไหนเนี่ย
เป็นแต้มนะไม่รู้
เฮ้ยน้องขอดูแต้มก่อน หนึ่ง
ก็แต้มที่สามที่ไม่ได้พิงไง
อ๋อ พึ่งพึ่งพึ่งเอือก ยิงโดนได้ไงวะ อุตส่าห์ขยับตาเนี่ย ลูกธนู เห็ดช็อตนะอุ้ยอะ
พี่ถึงสิบเมื่อไหร่ รอบต่อไปนะ
น้องเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามเนาะ ไม่น่าเดินไปเลย
เดินตรงไหนครับฟุกอยากอ่ะ
อืม น้องเดิน
อยากยิงธนูไปแล้วก็เดินไปดิพี่ไม่ชอบ
แอบ หูโจ
อาจารย์เอาอะไรมาให้เหรอเนี่ย
อันเนี้ย มีกรอบอ่ะ
ดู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 
กินได้ไหม
อันได้
มาเลย
ก็ชอบอยู่แล้วล่ะ
ชอบที่สุด
แน่จริงมาอยู่หน้าฐานสิ นะมาอยู่หน้าฐานแล้ว บุกฐาน จึ๊บ
อย่าเดินไปดิ
ชื่อ <laughs> บุกฐาน อย่าพึ่งขอเวลาตัดคลิปก่อนนะครับ ยิงหมูเล่น พู ไม่โดน อยู่ตรงนู้น อย่าขยับอย่าขยับ นี่แน่ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว จัด ตืบ ตืบ เถือก เย่ โอเคแล้วเราก็เอาลูก ยิงเล่นหรอ ปื้อ เพียกเพียกเพียกงอมาดีเดียกมาดีเดียก โอ้ยเจ็บ เฮ้ยโอ้ยโอ้ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย อืมมันดีเนี่ย ช็อต เองตายเองเลย